อยู่ที่ไหนวะเนี่ยอุ้ยมุดเปิดมาก็เจอพอดีเลย เปิดมาก็เจอพอดี โดนเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนมี spy ไหม อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยตรงนู้นโอ้โห แม่งต้องระวัง spy sniper เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้ชิบหายเลยชิบหายแล้วไปไหนไปไหนจะตายจะตายกูรู้นะเดี๋ยวเป่าแต่ก่อน ปะปูน โอ้ยโอ้ยจะตายไปดิหมอหมอหมอ หมออยู่ไหนวะ เชี่ยหมอ หมอหายหมอขอหมอด่วน หมออยู่ไหนวะ หมออยู่ข้างกันนะหมออย่าทิ้งกันนะ หมออย่าทิ้งกันนะ เรียบร้อย อะไรอะไรพวกมึง แม่งต้องดูด้านซ้ายด้วยกลัวแม่งมีตัวอะไรโผล่มา สะดุ้งโหยงเลยนะ หมออยู่ไหนวะ เยี่ยมเยี่ยมสร้างเซนที่ตรง ไม่ใช่ไม่ใช่ มันยกนิ้วให้เมื่อกี้แสดงว่าไม่ใช่ มีไหมมีไหมมันไม่บุกมาวะบุกมาดิ แน่จริงก็บุกนะเฮ้ย ป้อมปืนไอสัตว์ป้อมปืนไอ้เหี้ยเรียบร้อยสงบสุข <laughs> สงบสุขจัด อะไรมึงก็พวกเดียวกัน เป่าแต่ก่อนเป่าแต่ปันปาน โอ้ยเอาเยอะ เอาขึ้นเอาไอ้เหี้ยลนแถวบ้านเรียกลนเมื่อกี้ เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง อะไร โอ้โอ้โอ้ ไม่กูไม่ยอมลงจากตรงนี้เด็ดขาดอะ ไอ้เหี้ยจุดยุทธศาสตร์เลยนะเนี่ยอันนี้อะไร เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ยโอ้ยร้อน พี่มันร้อนแรงมันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งดักตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยโอ้ยดักเดี๋ยวมึงเล่นดักตรงนี้เลยเหรอใช่เรื่องไหมเนี่ยไอ้สัตว์มันดักไอ้บ้า ขึ้นมาก่อน โอ้ยอะไรวะ
Nope.
โอ้จะเอา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงตัวตายทำไมเนี่ย เฮ้ยมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วทุกคน กันไว้ อย่าให้มันมาเรียบร้อย เรียบร้อยอีกศพเรียบร้อย โอ้ยคุณนะเราเนี่ยมาจากไหนบ้านช่องอยู่ที่ไหนได้ไอ้หนุ่มไม่กลับบ้านมึงไปวะ ยิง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 เฮ้ยมันดันมาแล้วกันไว้สิวะ กันไว้อย่า เรียบร้อยขอถ่ายรูปสักแชะหนึ่งได้ไหมขอถ่ายรูปสักแชะหนึ่งได้ไหม มามึงมาสิสัตว์ เดี๋ยว คุณแน่ตรงเนี้ย เรียบร้อย โอ้อย่า หมออยู่ไหนวะแล้วกูแหลกเหี้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นหลอดเลือดอ่ะ ก็ว่าจะจำขึ้นไปเอาเลือดซะหน่อย ออกมานะครับ โดน damage กู damage กูก็ไม่ธรรมดาบอกไว้ก่อน ไม่โดนไอ้เหี้ยยิงไม่ต้องเยอะไม่โดนโดนแล้วเมื่อกี้โดนแล้ว48เมื่อกี้ มาไอ้สัตว์ ขอบคุณที่ตีให้กูวิ่งเร็วเมื่อกี้ ขอบคุณ ไม่ต้องออกจากหลุมพวกมึงอ่ะไม่ต้องออกจากหลุมพวกมึงอ่ะ โอ้ย ไม่น่าห้าวเลยสัส ยิงกดไอ้สัสอยู่ในรูไปนั่นแหละพวกมึงอ่ะไม่ต้องขึ้นมาสร้างบ้านอยู่ในรูไปพวกมึงอ่ะ โอ้ยมาแล้ว เขามาแล้วครับ เขามาเฮ้ยอะไร เมื่อกี้อะไรวะ ไม่ใช่พวกเราหรือพวกไหนไม่ทราบ ไม่อยากทราบได้ อะไรของพวกมึงเนี่ยโอ้โหอยู่ๆมึงก็มา ขอเลือด โอ้ยร้อนโอ้ยร้อนอีกแล้วโอ้ยร้อนอีกแล้วโอ้ย ความร้อนมันแผดเผา โอ้ ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่ก็เผาไม่ไอนี่เลยนะเผาไม่เคยหยุดหย่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมไปว่าเอาแต่กูใช้ได้เลยนี่หว่า เป่าเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ <laughs> เป่าเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ อะไรไปกูตาย ใจเย็นใจเย็นไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว ทางไหนวะทางไหนคือทางไปทางไหนคือทางกลับ อุ๊ย อะไรของพวกมึง อุ้ย ไฟมันแรงจังวะ จะหมดเวลาแล้วนี่หว่า ชนะนี่ ป้องกันสำเร็จ <laughs> ในกระทอเลย โอ้โหของจริงอยู่แล้ว